ปีใหม่อย่าเมา ปีเก่าอย่ามัว ให้ละความชั่วออกจากตน เจริญพรสาธุชนทั้งหลาย ช่วงนี้ก็ใกล้จะเคลื่อนย้ายเข้าสู่ปีศักราชใหม่ในปี 2564 ก็ขอให้เรารักษาคุณงามความดี เหมือนเกลือรักษาความเค็ม ช้างตายเขายังเหลืองา ปลาตายยังเหลือเนื้อ เสือตายยังเหลือหนัง กวางระมั่งตายยังเหลือเขา คนเราตายจะเหลืออะไรนะให้เราเหลือไว้แต่คุณงามความดี สิ่งที่ชั่ว สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยก็ให้ละเอาไว้ในปี 2563 ที่กำลังจะผ่านไป ให้เราเริ่มสร้างสรรค์คุณงามความดี ตั้งแต่วันนี้แหละนะในปี 2564 นะเพราะว่าวันนะมันก็ไม่ใช่เพื่อน เดือนไม่ใช่พี่ ปีไม่ใช่น้องนะก็เคลื่อนย้ายผ่านไปเรื่อยๆ ให้เรารู้จักสรรสร้างคุณงามความดีไว้ประดับไว้กับตนเองนะก็ให้ทุกท่านทุกคนมีแต่ความผาสุกความเจริญ คิดนึกปรารถนาสิ่งใด ก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา